สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ Error ตัวนี้นะครับ เนี่ยที่เจอกันบ่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ สามจุดเจ็ดจุดสอง ขีดโพสแล้วก็ slash python สาม แล้วก็ file does not exist นะครับ ที่เราใช้ตัวพวก อี เอส พี แปดสองหกหก เอ่อใช้พวก อี พี สามสิบสอง หรือว่าใช้บอร์ด NodeMCU ต่างๆนะครับ ที่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูให้มาดูวิธีแก้กันดีกว่านะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เรา นี่ครับมาตรงนี้นะครับ อ่า ไดซีนะครับ อ่า C user แล้วตามด้วยชื่อเครื่องนะครับ อ่า คราวนี้เรา เราไปที่ C แล้วก็ user นะครับ นะตรงนี้ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วพิมพ์ c colon slash user แล้วมี s ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกด enter ก็จะขึ้นมานี้ คราวนี้จะเป็นชื่อสาธารณะแล้วก็ชื่อเครื่อง ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงคำว่า win สิบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน พอนำคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมี อ่า ตัวนี้ครับต่างๆอ่า พอเข้ามานะครับ อ่า C สิบ นะครับ แล้วให้เราใส่ slash ลงไปตรงนี้ครับ อ่า back slash นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า app data ครับ app แล้วก็ data แบบนี้ครับ แล้วก็ enter นี่ครับ มันจะขึ้น app data แบบนี้นะครับ ต่อไปเราเลือกคำว่า local ครับ เสร็จแล้วเลือก อ่า Arduino สิบห้า นะครับ คราวนี้เราเลือกไปที่ staging นะครับ นี่ครับ ตรง staging package ครับ นะครับ เห็นนะครับ จะเจอไฟล์ที่ชื่อว่า python สามจุดเจ็ดจุดสอง post เห็นไหมครับ ให้เรา copy มาครับ นะ copy มาเลย เสร็จแล้วกลับมาครับ ไปที่ package ครับ แล้วก็ อี พี แปดสองหก ครับ tool ครับ แล้วก็ Python สาม ครับ Python สาม เสร็จแล้วก็ไป สามจุดเจ็ดจุดสอง แล้วก็ post หนึ่ง นะครับ เอาไฟล์ที่เรา copy มาเนี่ยวางครับ วางครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาครับ คลิกขวาเราก็ extract here ครับ เข้าดูไฟล์ข้างในก่อนนะครับ อ่าจะมีไฟล์ ที่อยู่ข้างในนี้ถูกไหมครับ อ่าให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาดีกว่าดับเบิลคลิกเข้ามาที่ไฟล์ zip นะครับ เราเลือก ก็จะมีไฟล์ที่อยู่ข้างในเห็นไหมครับ ให้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับ กดตั้งแต่ไฟล์แรกแล้วก็ไฟล์สุดท้ายนะครับ ให้เรากด shift ค้างไว้นะครับ แล้วกดคลิกซ้ายทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ลากมาวางใส่ครับ โอเค คราวนี้เราก็ปิดไปครับ คราวนี้เรามาลองรันใหม่ก่อนทีหนึ่ง ครับ ลองรันใหม่ครับ ลองดูว่า compile ว่าจะขึ้นว่ายังไงนะครับ โอเคครับ Error ที่เป็น Python ตรงนี้ก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ ไอ้ที่ Error ตรงนี้ช่างมันนะครับ อันนี้ผมแค่จะทำให้ดูว่ามันแก้ไอ้ Error Python สามจุดเจ็ดจุดสอง ยังไงนะครับ นี่ก็คือวิธีการแก้นะครับ